哦哦，
ส่องกระจก
我見到啦，叉咗出嚟嗰啲係嘛？
Pretty boy.
อ๋อ ผมไล่
สวยค่ะคุณพี่ตั้มพี่ตั้มเก่งมากเลยนะคะวันนี้
มันควรจะมีข้างล่างเนาะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ อีกเมืองหนึ่งนะคะที่จีน เรากำลังเตรียมตัว ให้ทุกคน เหนียว
ไปม้วนเลย
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องเตรียมตัว พี่เอี่ยวสวัสดีค่ะ หลุยส้มซาซ่า วันนี้ไปงาน
เนี่ยเนาะมีใต้ตาหน่อยเนาะเพราะว่า
ปีเตอร์ไผ่ทุกคนมาเลย
ตาเราขาวไป ไหนส่องกระจกสิ
ส่องกระจก ดูผม อ้าว น้องดุลมีผมห้อยมาอันหนึ่ง
จ้ะ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมไปงานนะคะ
อันนี้ลิงจุงปะ
ไม่หลิง
อ๋อโอเค
ใส่ต่างหูข้างเดียวพอเนาะ
มันหนีบได้ด้วยเหรอ
ได้แต่ต้องไฟอ่อนๆ
โอ้ยเลิศเลย อันนี้คือหนีบไปแล้วใช่ไหม
ไปดูในห้องน้ำได้ปะ
ม้วนก็ได้แต่ว่าต้องไฟอ่อนมาก
น้ำพริกอร่อยค่ะ พี่เอี่ยวยังไม่หมดเลยค่ะ เงียว เดี๋ยวเราไปช่วยกันเลือกรองเท้ากันดีกว่าว่าจะรองเท้าอะไรดี
ฉีดสเปรย์หลุมก่อน
อันนี้ทีมงานนี่คือสไตลิสต์จากฮ่องกงแอนทอน from Hong Kong อันนี้ผู้ช่วยผู้จัดการจากฮ่องกงนะคะ นี่อาหารไทยที่เรากินกันเมื่อกี้ Say hello to Thai fans. Stephanie, say hello.
ฮัลโหล
น้องดุลนะคะอเล็กซานดุล
ฮัลโหล แม่
ค่ะคุณลูก
เอาฉีดสเปรย์ก่อน
โอเค โอเค ฉีดสเปรย์ก่อน งานจะเริ่มแล้วนะคะ
หอม
ไม่ใช่พี่ชาติค่ะ พี่ตั้ม พี่ชาติไม่ว่างค่ะ เลยลูกสาว
You ready?
พี่ตั้มแต่งหน้าสวยนะคะ ติดต่อได้ค่ะ แต่ผมก็อืม
ก็สวยมาก
นี่ลืมฉันลืมแต่ฉันมีสีส้มสิ
สีส้มไม่สวย
ไม่เอาไว้วันหลังไงส้มแบบส้มแบบ
โอ้ย สวัสดีค่ะ ทุกคน
มาแต่งให้
โรส สวัสดีค่ะ มนสันปอยพูดถูกไหมปอยจะอ่านชื่อผิดนะคะ ลิปสติกหลายสีมากนะคะ ใช้ของอะไรนะ แม็กกับ
อามานี่
อามานี่ใช่ไหม ไหนอะสีลิปสติกไปไหนคะ
เขาเก็บอะไร
อ๋อพี่ตั้มเก็บแล้วนะคะ
You have to go to choose the shoe นะคะ
Yes, yes. Choose first.
นี่ค่ะ นี่คือลิปสติกที่เราใช้นะคะแล้วก็อันนี้
Choose choose
กุยช่ายสวัสดีจ้ะ Wish you ใส่คู่ไหนดีคะ Um, I prefer the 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 black and flat one.
The flat one.
The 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 Christian Louboutin, the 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 flat one.
Oh,
เอาแล้วถ่ายหน้าหนูแป๊บนึงนะ <laughs> โอเค so
We will try with this.
วันนี้มาในลุคที่ปรึกษากับพี่ปอยนะครับ ว่าจะออกอยากลอง
Rock rock.
มีลุคนี้บ้างครับ แล้วก็เลยออกมาเป็นลุควันนี้
It's okay.
I need to. I think I need to use the B B powder.
Maybe. But I, but I think we, we should we should prepare the the um the slipper.
Yeah, maybe. Uh, slip. Yeah, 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 yeah.
Which one?
I'll bring.
ฉีดน้ำหอมก่อน
ใส่รองเท้าคู่ไหนดีครับ
有好多地方。
I'm ready.
อืมเราจะจะอ่ะถ่ายกำลังถ่ายนะคะ
สวัสดีจ้าโบโบ
สวยไหมคะ
วันนี้เราแต่งหน้าโดยพี่ตั้มนะคะ ติดต่อได้นะคะ แต่งหน้าสวยมาก
แล้วทำผมอ่ะ
ทำผมก็โอเคสวยต้องชม วันนี้พูดเลยว่า
ไม่
วันนี้พูดเลยนะคะว่าทั้งสองคนนะทำงาน
ไม่ใช่
perfect มากวันนี้แม่จะจะชมลูกโดยการปลอบโดยให้กระเป๋าริโมว่าคนละใบ
เลิศ คุณแม่ทุกคนโหวตว่าขออยากให้คุณแม่ใส่รองเท้าสีดำทอง
จริงเหรอแม่ฉีดน้ำหอมก่อน
ใช่ ใช่เอาคู่เปลือยๆก็ได้มีคนบอกน้องส้มซาซ่าบอก
เอาคู่อะไรดีนะคะคู่อะไรดีนะ
แต่ส่วนมากบอกสีดำทองเนี่ยนะ
ดำทองใช่ไหม
อุ๊ยเห็นเล็บ
โอเคดำทอง
คุณแม่เปียบมังมากดำทองเนาะ
ถ่ายเปียถ่ายเปียให้เขาดูแล้วถ่ายเปียตั้มตั้มตั้ม
สีดำนะทุกคนบอกสีดำ
ตั้มเอาแป้งให้หน่อยที่นั่งสมาธิเอามา
เอาคู่ไหนดี
ดำทองเหรอ
มีหวีวางอยู่ข้าง
ตั้มเอาแป้งทับให้หน่อยจะทำ
หวีวางอยู่ ส้นแบนเขากับเข้ากับลุกนะคะ
ไหนอ่ะ
ต้นมันเป็นลูกของวิกตอเรียเบคแฮมอ้าว
อ้าว สวัสดีจ้าน้องแอนนาเบลน้องแอนนาเบลหนูมาตอนไหนคะ
แอนนาเบล
Annabelle.
หนูเพิ่งมาค่ะ
รวยมาก
so scary
Scary.
เขาบอก so scary นะ
No, no, Annabelle is scary, not you.
Oh no Annabelle so scary
อันนาเบลเป็นตุ๊กตาน่ารัก
สวยมากแอนนา
you are ghost
so sexy
she's ghost she's ghost
พี่ปอยใส่ต่างหูข้างเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะใส่หน้าหูข้างเดียวเพราะว่าเราจะได้ดูแบบมีคนเวลามีคนถามไหมคะ
จะได้มีคำถามใช่ไหมว่าทำไมใส่ข้างเดียว
ใช่มีคนถามแล้วก็ Annabelle
ชอบเป็นคนให้มีคำถาม
เออวันนี้รวย
แล้วเห็นผมเท่ากันยัง
วันนี้รวยวะ
ขอขอเชนหน่อย
วันนี้รวย อีกแล้วเดี๋ยวหน้าดำนะ
อ๋อสีเดียว
หน้าสีนั้นแหละสีอ่อน
เราจะใส่รองเท้าคู่ไหน
ไป
ไป let's go we ready
รองเท้าต้องใส่ไหม
จะเข้าห้องน้ำจะฉี่จะเข้ามาดู
เออ
โอ้ฉี่
ไม่เอาออกไปดูออกไปก่อน
อุ้ยขายดีเลยล่ะ
เออแอบเปิดดีกว่าอุ้ยเซ็กซี่ไปอีก
รับรอง ได้ประมาณแบบล้านล้านไลค์
ไม่ได้
ภายในหนึ่งวินาที
ไม่อยากได้ไลฟ์
เร็วๆรีบๆ
ดุนใส่กางเกงดิดุนเอาดุนไปไลฟ์ตรงนู้นแล้วดุนไปใส่กางเกงก่อน
เอาแล้วหนูจะถือกล้อง
มันก็จบ
โอเค
อ้าว
โอเค
แอบดู
let's go let's go
มีแอลกอฮอล์นะคะเราต้อง
ดำทองดูบาโรกหน่อยนะคะ
แอลกอฮอล์ฉีดชักโครก
Which which uh which shoe that she prefer to wearing?
She she prefer wear Christian Louboutin,
Uh the flat one, right?
the flat one. So
And uh the dress that she wearing, what is what what brand?
is Victoria Beckham.
From, from the Victoria Beckham?
Yes.
Uh, that's so cool. <laughs>
ต้องปิดประตูห้องน้ำด้วย
That's so cool.
佢介紹。
เดี๋ยวรอคุณแม่ปอยเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
都唔知啊！如果着唔到，我都唔應該帶呢對咯。
咁但係會唔會帶多一對士啤先啊？你帶定一對先啦。
呢對咯，其實都襯嘅。
呢對一定着到㗎嘛？
ก็ทำอ่ะต่อสิ
係一定啊！呢個四一。
帶定先啦，帶定先啦，萬一真係冇。
หน้าไปโดน
โดนเอาเล็บข่วนหน้าตัวเอง
เนี่ย
เจ็บมาก เดี๋ยวกลับมาไลฟ์อีกรอบนึงนะครับ รอพี่ปอยออกมาจากห้องน้ำก่อน บ๊ายบาย